ได้ดีเนาะทุกคนเมื่อนี้คอยสิพาทุกคนมาเบ่งซองเกลือเนาะซองเกืออายุวันผู้โอยปีนี้สิเป็นจะได้เนาะคือคือคือแต่ก่อนเนาะเพราะว่าปีนี้ห้ากาีได้มากอีนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นบุษงเกลืออยู่บ้านโอยเนาะโอยโอยเอาก็มาสองคนเนาะตอนนี้เนาะบรรยากาศตอนแรกเขาเจ้าจะซองเกลือซิ่งที่หนึ่งเนาะก็จะเป็นจะได้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ภายในงานคนบมไลายเนาะทุกคนเนาะคนบมไลาปนัยเพราะว่าปีนี้คือสีโบคือคืนคือแต่ละปีเนาะโมคนไล่ชมพูเนาะโมคนไลยสมควรจะได้มันโมมีคนเ ประมาณสองโมงเนาะเขาจะส้วงสองหรือสามเนี่ยแหละสองโมงสามโมงเขาก็จะส้วงสิ่งเอาที่หนึ่งรถไฟเฉลยที่หนึ่งบานได้เนะาะไม่อนี่ก็ไม่ขาดได้ขืออยู่นะหลคนง่ะ วัดเซกเซนรถกรหัวทุกคนเลยรถกรหัวคาปีรถสามีบพนันเเกินคนก็เริ่มได้ <c oughs> มาเข้าไปไร <c oughs> ่าเ,เมไ่ไปดูแี่นแม่เาดอล่ด่นน,นี่นนก็มีห่านคายคายของกินเนาะคายเครื่องเสฟาเสียลังคายเคา,ายคา,า,า,ายเครื่องฮะนอจะนอมาสื่อซอย จะว่จะมาเลือกน้ำเออจะว่าจะเกิดเพ่หาวภาษาไม่สื่อไทยหาวภาษาไม่สื่อไทยภาซาจะหน่อยนี่เออลาลาศาลาศาจะนี่รถก็จะมีวงดนตรีเนาะทุกคนเนาะวงดนตรีมาเสพลาดสว่างนมนมลาดสว่างบ่อบ่อเขาเกาะ โอเล็กมีอยไรจะจับก่อนเยมากเอาไปส้มอนเนี่เออลงทีียก็มาบริการเีนี้โต๊คืต่ฮะโต๊ะโต๊ะมาหลอกก่อนีเมื่อไหร่อย่างเต้เออมาหลอกก่อนขอไปหลอกก็ลังมาก ในงานพระว่านี่นอทุกคนกินเด้อกินเด้อมาเด้อมาเด้อกินเด้อ่นานนบรรยากาศกเมืนเแน่พนตก เยอะมากอันนี้ก็จะมีาม้านาซกเป่าไอ้อันนี้ก็มีลูกมุมเป่าอีนน้ผ้า,นนาวสัหายด้เนาะ้านในงานก็มีเสื้อสงเนาะแล้วก็ซัม์มา ปุ้มป่าวจกคอันนี้เฮาทไปเบิ่งเจ้าสิปีนเสาเนาะ sơn sen này. ก็เห็นว่ะบรรยากาศกาพนิ่ตงเราทุกคนเนาะเขาวอกขวงเมื่ไหร่เขา ค่อนโคตรล้าให้เรจะน กิ่มดิฝนกำลังจะตกเนาะ อนนี้ฝนกำลังเจ็ดตกขอกงเราทุกคนเนาะบรรยากาศก็กคือสิบลูมัวน,น่ะนเนาะบรรยากาศฝนฝ่ากำลังเริ่มลงพ้นกลาง ไปไไอยู่จู่ห<ะ>านะนะไมดคนเถื่อนนะฮะฮักแน่นดีแล้วว้

ปลาดิบไงเด้อตัวนี้ปลาขางประดั กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดเป็นกำลังใจให้ได้เด้อทุกคนเลยฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เลือนไปไหนไดเราอเอาโอ้โหเนี่ยก็เจอคนดังเนาะเจอคนดังนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ บาเปไ็นกำลังใจให้บอเต้ยนด้ายายบเต yeah. ้ยไปไปครับกอนทาแล้วโคตรโตรโคตรโคตร